สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันอังคารนะคะ ขออภัยนะคะ วันนี้ไลฟ์ช้านิดนึงนะคะ พอดีติดภารกิจคนไข้ค่ะ ก็จะเหลือหมอแป้ง ไลฟ์วันนี้นะคะ เพราะว่าหมอตู่ติดภารกิจตรวจคนไข้นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมตามศาสตร์การแพทย์แผนไทย เรื่องอาหารเป็นยานะคะ ในหนึ่งปีเรามีหลักๆสามฤดูก็จะมีฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ซึ่งในแต่ละฤดูนะคะ เราจะดูแลสุขภาพแบบองค์รวมอย่างไร วันนี้หมอแป้งก็จะมา เล่าการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมให้ฟังนะคะ ถ้า ทางบ้านได้ยินก็ฝากกดหัวใจแล้วก็กด follow ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีอินเทอร์เน็ตเตือนบอกว่าตอนนี้ stream มันต่ำเนาะ ก็บางทีก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า อินเทอร์เน็ตบางทีช่วงหลังๆมามันก็จะมีมีกระตุกบ้างนิดหน่อย ถ้าตรงไหนไม่ชัดก็สามารถดูย้อนได้ทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube นะคะ ช่อง benchaarokaya คลินิก หรือช่อง Doctor Pang Piramon ก็ได้นะคะ ก็เรามาเริ่มเลยเนาะ เพราะวันนี้เริ่มช้านิดนึงนะคะ เอ่อ การดูฤดู เจ็บป่วยเราก็จะแบ่งเมืองไทยฤดูออกเป็นฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาว วิธีการนับฤดูในทางศาสตร์การแพทย์แผนไทยเราก็จะดูปฏิทินข้างขึ้นข้างแรม โดยเราเริ่มนับเอ่อเดือนสี่นะคะ แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ก็จะประมาณมีนา นะ ถ้าถ้าเราดูปฏิทินปัจจุบันนะคะ ก็แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ยาวไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเนาะ เดือนสี่ก็อ่านับอย่างนี้ ประมาณมีนา เมษา พฤษภา มิถุนานะคะ ก็จะเป็นฤดูร้อน เพราะฉะนั้นฤดูร้อนเนี่ยอากาศมันร้อน เราจะทำยังไงให้ร่างกายสมดุล เพราะฉะนั้นถ้ามันร้อนไปเราก็จะจูนปรับจูนด้วยความเย็น แต่เราก็ไม่ถึงขนาดที่จะต้องกินน้ำแข็งน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าในลิ้นเราอาจจะรู้สึกว่าการกินน้ำแข็งน้ำเย็นมันมันเย็นจริง แต่เวลาเรากินเข้าไปแล้ว เท่ากับว่ามันเป็นการคายความร้อนเข้ามาให้เราเนาะ ถ้าเรากินกินของเย็น น้ำแข็งน้ำเย็นบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีผลนะคะทำให้เราร้อนในนานๆไปก็ท้องผูกได้ขับถ่ายยากได้นะมันก็จะเป็นการปรับสมดุลอาจจะใครอาจจะเคยได้ยินที่ว่าถ้าเรากินน้ำอุ่นก็จะช่วยทำให้ลำไส้ขยับตัวได้ดีขึ้นการขับถ่ายก็ขับถ่ายได้ดีขึ้นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นหน้าร้อนนะอาหารที่เหมาะกับฤดูร้อนปกติฤดูร้อนทานอะไรกันคะ หมอก็จะแนะนำอาหารที่ทำให้ข้างในเรามันเย็นขึ้นนะยกตัวอย่างเช่นฟักแตงแตงโมผักบุ้งสายบัวแบบนี้นะคะ มีใครกินหรือเปล่าอย่างเช่นพวกเอ่อเวลาเรากินร้านข้าวแกงปักใต้พวกเนี้ยเขาก็จะมีแบบพวกผักผักสดให้เรากินเนาะก็จะมีใบบัวบกแตงกวา สายบัวแบบนี้นะคะก็จะเป็นการลดความร้อนหรือแก้ร้อนในข้างในเนาะ ยกตัวอย่างอาหารประจำฤดูร้อนที่วันนี้หมอแป้งเอามาฝากนะคะก็ยกตัวอย่างเช่น ต้มฟัก ต้มฟักมะนาวดองเนาะแตงโมหน้าปลาแห้งนะคะมีใครเคยรับประทานหรือเปล่าเนาะ อย่างแตงโมหน้าปลาแห้งก็ทำไม่ยากนะคะเราก็เอาแตงโมมาหั่น แล้วก็โรยด้วยหน้าปลาแห้งนะคะรับประทานได้ช่วงหน้าร้อนนะ หรือวันไหนอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ได้เพราะว่าเมืองไทยเราก็ ร้อนทั้งปีใช่ไหมคะ เนาะอย่างต้มฟักมะนาวดองเนี้ยเราก็จะใช้ฟักนะคะฟักแก่ เรายกตัวอย่างฟักแก่สักสองกิโลกรัมเนาะหัวหอมแดงสักหนึ่งขีดรากผักชี หรือว่าต้นผักชีนะคะ พริกไทยที่เป็นเม็ดๆนะคะคือพริกไทยเราจะเห็นว่ามันจะมีสองสี พริกไทยที่มันเป็นอ่าเป็นเม็ดสีดำๆกับพริกไทยที่มันเป็นเม็ดออกสีขาวๆนะสองอย่างมันก็ ต่างกันนะคะอย่างพริกไทยที่เป็นเม็ดสีดำก็คือ เป็นพริกไทยอ่อนเนาะแล้วก็มาตากแห้งมันก็จะเป็นเม็ดสีดำๆส่วนพริกไทยที่เป็นเม็ดออกสีขาวๆก็จะเป็นพริกไทยร่อนก็คือพริกไทยที่ แก่แล้วนะคะแล้วก็ร่อนลงมาเนาะเพราะฉะนั้นถ้า ความร้อนของพริกไทยในทางการแพทย์แผนไทยก็ต่างกันนะอย่างพริกไทยร่อนนะคะมันก็จะออก ขับลมได้ดีกว่าพริกไทยดำพริกไทยดำก็จะร้อนกว่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ หัวหอมใหญ่นะแล้วก็ไก่สับเสร็จแล้วเราก็ต้มทำต้มฟักมะนาวดองกินได้นะคะฤดูร้อน อาจจะใส่พวกซีอิ๊วขาวซอสเหลืองน้ำตาลผงปรุงรสน้ำเปล่าน้ำเกลือเอ่อเกลือนะคะมะนาวดองเนาะมะนาวดองก็ ทำให้กิน แล้วมัน สบายเนาะ อันนี้ก็ชอบชอบทานเหมือนกันนะคะนะไก่ฟักมะนาวดองเนาะ ส่วน เมนูอื่นๆมีใครแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะอันนี้หมอก็ไปหามาสอง สองเมนูนะคะต้มฟักมะนาวดองกับแตงโม นะแตงโมหน้าปลาแห้ง ประมาณนี้ ทีนี้พอถัดจากฤดูร้อนนะ ถัดมาก็จะเป็นฤดูฝน ฤดูฝนเนี่ยเป็นหน้าลมและ ในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ พอหน้าลมเนี่ยเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นก็ บางทีบางคนมีแน่นหน้าอกกรดไหลย้อนจุกที่ท้องนะ แน่นเสียดขึ้นมาชายโครงนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารประจำฤดูฝนเนี่ยเราก็จะต้องนึกถึงด้วยว่าเออกระทบร้อน กระทบลมและดังนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นอาหารที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการปรับด้วย เพราะว่าหน้าฝนหลายๆคนก็อาจจะไม่สบายเป็นหวัดได้แบบนี้เนาะ ต้อง ต้อง ต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าฝนเนี่ย เราก็ อาจจะปรับเช่นแกงส้มใส่ดอกแค เนาะ มีใครชอบทานไหมคะ แกงส้มใส่ดอกแค แต่ว่าดอกแคเนี่ย สรรพคุณทางยาที่ดีมันก็ควรจะเป็นแก่นที่อยู่ตรงกลาง แก่นที่ตรงกลางมันก็จะขมหน่อยส่วนใหญ่เราก็มักจะดึงออกเนาะ แต่ว่าถ้าแบบหาทานได้มันก็ดีนะคะ มันก็เหมาะสำหรับการปรับในช่วง การคาบเกี่ยวระหว่างฤดูนะคะ และทานแกงส้มก็ดีเหมือนกัน ยกตัวอย่างอาหารประจำหน้าฝน ชูชีปลาทูสดใส่ใบเปราะหอม เคยทานกันไหมใบเปราะหอม เอ่อเปราะหอมก็เป็นตัวอย่างสมุนไพรเนาะที่อยู่ในพวกตำรับยาเด็กด้วยนะคะ ก็จะมีพวกเปราะหอมอะไรพวกนี้เนาะ เวลาเราทำเราก็ต้องเอาปลาทูมาควักเอาไส้ออกก่อน แล้วก็หั่นหัวออกนะคะ ใส่พริกแดงชูชี มีกะทิน้ำปลาเกลือน้ำตาล แล้วก็ใส่ใบมะกรูดเนาะ ใบมะกรูดก็เป็นพวกสมุนไพรช่วยขับลมนะคะ เพราะว่าหน้าฝนก็เป็นฤดูหน้าลมเนาะ แล้วก็ใส่ใบเปราะหอมแบบนี้นะคะ เอาไปต้มเคี่ยว นะ ตั้งไฟจนกะทิแตกมัน แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมแบบนี้ แล้วก็เติมหางกะทิลงไปหน่อย ใส่ปลาทูลงไป แล้วก็ใส่ใบเปราะหอมลงไป แล้วก็ตอนที่ยกเสิร์ฟปิดไฟแล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ หรือถ้าใครรู้สึกว่าเออเราไม่ค่อยได้มีเวลาทำกับข้าวนะคะ เราก็ลองไป พวกร้านข้าวแกงต่างๆ แล้วก็ลองไปหาอาหารพวกขับลมไม่ว่าจะเป็นผัดขิง ผัดชา แกงส้ม แกงเลียง อะไรแบบนี้นะคะ หรือเราอาจจะทำเองง่ายๆ อย่างเช่นถั่วเขียวต้มขิงแบบนี้เนาะ ก็อาหาร ประเภทขับลมก็จะเหมาะกับช่วงฤดูฝน แล้วก็ถัดมาหลังจากฤดูฝนช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็จะเป็นฤดูที่ ออกอาการหรือว่าไม่สบายที่เกี่ยวกับเรื่องธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็มีอะไรบ้างอ่ะเช่นเป็นหวัดติดเชื้อในกระแสเลือด อาหารเป็นพิษ ท้องเสียง่าย พวกนี้เนาะ เพราะฉะนั้นหน้าหนาว อากาศข้างนอกหนาว ตัวเราก็จะต้องอุ่นไฟในตัวให้มันอุ่นขึ้น ดังนั้นหน้าหนาวเราก็ควรจะต้องรับประทานอาหารที่เพิ่มไฟในตัว นะหน้าหนาวเพิ่มไฟในตัวก็มีอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างนะบัวบัวลอยน้ำขิงก็ได้นะคะทานหน้าหนาว ก็เราก็สามารถหาได้ตามร้านทั่วไป จริงๆถ้าเราทำยาแผนโบราณเราจะต้องดูลึกไปอีกว่าเราจะใช้ขิงอ่อนขิงแก่หรือเป็นขิง หรือเป็นข่าประเภทไหนพวกนี้ก็จะมีฤทธิ์ทางยาที่แตกต่างกันนะคะ อ่า เราอาจจะทำแกงสามดอกก็ได้เนาะอันนั้นก็จะอาจจะเป็นเอาดอกแคดอก เอ่อดอกสโหนดอกขจรนะคะใส่ลงไปในแกงส้มแบบนี้ก็ได้ก็มีพวกมะขามเปียกอะไรพวกนี้ เนาะก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องฤดูหนาวได้นะคะ หรือเอ่ออาจจะ กินพวก กระชายอะไรพวกนี้นะคะหน้าหนาวแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอันนี้พูดแบบเป็นกลางๆเนาะให้อาหารเป็นยา แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยที่มีความร้อนความเย็นเนี่ยก็ต้องมาตรวจแผนไทยเขาเรียกว่าสมุฏฐานสมุฏฐานก็คือต้นเหตุของโรค ต้นเหตุของโรคว่าแต่ละคนมีความร้อนความเย็นที่เสียสมดุลไปเกิดจากอะไรนะคะก็ ในตัวเรามันก็จะมีการเจ็บป่วยประจำวัยอย่างวัยเด็กก็จะเป็นวัยที่เกี่ยวกับเรื่องธาตุน้ำเราก็จะเจ็บป่วยเป็นหวัด อะไรที่เกี่ยวกับธาตุน้ำนะคะเราจะเห็นว่าน้องตัวร้อนเป็นหวัดเป็นไข้ท้องอืดท้องเสียอะไรแบบนี้นะคะ ถัดมาวัยรุ่นก็เป็นวัยประจำตัวที่เกี่ยวกับเรื่องธาตุไฟ อ่าเป็นสิวนะคะ เลือดร้อนฮอร์โมนกำลังผลิตแบบนี้นะคะ อ่าเป็น เกี่ยวกับปวดท้องเป็นโรคกระเพาะหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นวัยกำลังเรียนบางทีเครียดทานอาหารไม่ตรงเวลา กินขนมถุงๆ สารอาหารไม่ครบอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นโรคประจำวัยเนาะเป็นผื่นเป็นแผลง่ายแบบนี้นะอันนี้เท่าที่ดูจาก โบราณเขาจดสถิติไว้แล้วก็ดูจากที่เรา เห็นสถิติจากคนไข้ที่มารักษาที่คลินิกนะคะเพราะว่าในแต่ละวัยแต่ละฤดูเราก็จะมีตำรับยา เข้าไปช่วยปรับสมดุล ให้ตรงกับวัยด้วยนะคะเพราะว่าแต่ละวัยก็จะใช้ยาไม่เหมือนกัน แล้วก็ คือ นอกจากตรงนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลนะคะก็จะทำให้ระบบข้างในมันเสียสมดุลไปได้ดังนั้นเราก็จะไปปรับสมดุลแบบองค์รวมการปรับสมดุลปรับได้อย่างไรนะคะก็คือเราจะจูนเข้าตรงกลางใครที่ร้อนไปเราก็จะจูนลงไม่ให้มันร้อนเกินไปถ้าใครเย็นไปเราก็จะจูนขึ้นให้มันอุ่นกำลังพอดีเพราะว่าถ้าร่างกายร้อนเย็นไปก็จะทำให้ระบบข้างในมันเสียสมดุลก็นั่นแหละคือต้นเหตุของการเกิดโรคนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราปรับตรงนี้ได้ในแต่ละวัยเนาะร่างกายเราก็จะแข็งแรงสมบูรณ์เราก็จะมักไม่ค่อยป่วยเป็นอะไรได้ง่ายๆแต่ถ้าสมมุติว่าร่างกายใครไม่ค่อยแข็งแรงเราก็ปรับสมดุลเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นการเจ็บป่วยก็จะห่างขึ้นนะคะเหมือนมีคนไข้เหมือนกันเนาะช่วงแรกออกแดดออก โดนฝนอยู่ในที่หนาวไม่ได้พอปรับสมดุลไปเรื่อยๆเลือดเอ่อการผลิตเลือดใหม่หรืออะไรพอมันแข็งแรงขึ้นก็ทำให้เขา ออกแดดโดนลมโดนฝนได้หรือบางคนแบบทำทำสวนนะตัดหญ้าทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมกลางแดดไม่ได้นานนะคะพอปรับสมดุลไปเลือดมันแข็งแรงขึ้นก็สามารถทำให้ทำกิจกรรมตรงนี้ได้นานขึ้น แบบนี้เป็นต้นนะคะส่วนวัยอีกวัยหนึ่งในทางแผนไทยก็จะเป็นวัย ผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุนะคะเราก็จะนับอายุตั้งแต่ประมาณช่วง สามสิบถึงสามสิบสอง ปีขึ้นไปจะเป็นวัยธาตุลมและพวกนี้ก็จะเป็นเลือดจะไปลมจะมานะคะเช่น อาการเขาเรียกอาการติดติดดับดับเนาะเช่นหัวไม่ค่อยแล่นเวียนหัวง่ายนะสายตามันไม่ค่อยแจ่มเหมือนเมื่อก่อน อคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะ บางทีบางทีบางวันปวดตรงนี้บางวันย้ายมาปวดตรงนี้ วัยทองต่างๆนะคะแบบนี้ก็เป็นวัยสูงวัย เนาะก็การปรับหรือตำรับยาที่ใช้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะดังนั้นนะคะเราสามารถดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองได้ก่อนนะให้อาหารเป็นยานะคะเพราะว่าในอาหารไทยมันก็จะมีพวกเครื่องสมุนไพรเข้าไปช่วยปรับสมดุลแบบองค์รวมนะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาทำกับข้าวนะคะการที่เข้ามาตรวจสมุฏฐานเนาะตรวจต้นเหตุของโรคแต่ละคนนะคะว่าความร้อนความเย็นเป็นยังไงแพทย์แผนไทยก็จะทำการตรวจพอตรวจเสร็จก็ก็จะเป็นตำรับสมุนไพรเฉพาะรายของคนไข้ไปให้นะคะ เราก็จะดู อายุของคนไข้นะดูพฤติกรรมนะคะดูอาหารที่ทาน ดู กิจกรรมกิจวัตรประจำวันนะคะว่า นั่งนานไหมนอนเยอะไหมหรือว่านอนดึกดื่มน้ำน้อย <coughs> ไม่ค่อยขับถ่ายนะคะ พวกนี้เราก็จะต้องไปปรับเนาะสมดุลข้างในนะคะ <coughs> แบบนี้เนาะ วันนี้ก็ <coughs> ด้วยเวลาอันจำกัดนะคะเพราะปกติเราก็จะไลฟ์ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งเนาะเนื่องจาก ติดภารกิจนะคะก็เลยทำให้วันนี้มีเวลาพูดคุยได้เพียงหัวข้อเดียวนะคะก็คืออาหารเป็นยาตามฤดูพร้อมกับฝาก สูตรอาหารต่างๆนะคะ เพื่อเราจะได้ไปปรับสมดุลข้างในร่างกายนะคะ เพราะว่าตรงนี้สำคัญเนาะ ถ้าร่างกายเราแข็งแรงเราก็มักจะไม่ค่อยป่วยเป็นอะไรนะคะ ในทางการแพทย์แผนไทยก็คือเราป้องกันก่อนที่เราจะป่วยเนาะ เราไม่ต้องรอให้เรา ป่วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราป่วยเนาะ มันก็จะออกอาการนั่นนี่นู่นนะคะ มันก็จะทำให้เราไม่สบายตัว ดังนั้นให้อาหารเป็นยาได้นะคะ อย่างพวกตำรับสมุนไพรต่างๆเนี่ย มันก็มีการใช้มาหลายหลายร้อยหลายพันปีแล้ว แล้วก็มีการจดบันทึกว่า ไม่สบายเสียสมดุลแบบนี้จะต้องปรับยังไงนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ปลอดภัยเพราะว่าเราใช้ธรรมชาติเข้ามาบำบัดแล้วมีวิธีการใช้นะคะ ก็เหมือนกับเป็นการเอา อาหารหลายๆอย่างนะคะ มาอยู่ในเม็ดแคปซูลหรือว่า อยู่ในตำรับสมุนไพรต่างๆ เพื่อเข้าไปปรับสมดุลนะคะ ให้ให้ร่างกายจูนเข้าที่เดิมนะคะ อย่างบางคน สตาร์ทเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนแข็งแรงมาตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วก็มักจะไม่ค่อยป่วยเป็นอะไรนะคะ แต่ก็อย่าประมาทนะ เพราะคนที่แข็งแรงมาตั้งแต่เด็ก พอเราประมาทปุ๊บ เราไม่มีเวลาดูดูแลตัวเองปุ๊บ มันก็ทำให้ตอนตอนอายุเยอะๆป่วยไม่สบายได้นะคะ คนที่ เด็กๆไม่ค่อยแข็งแรง แต่เราสามารถปรับจูนนะคะ โดยใช้พวก ตำรับสมุนไพรเข้าไปช่วย บำรุงให้ข้างในมันแข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นอายุเยอะๆก็สามารถทำให้เรา ไม่ต้องป่วยหนักได้นะคะ คือทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับสองอย่างหลักๆนะ ตัวเราเองนะคะ ตัวเราเองนี้คืออะไรนะคะ คือความแข็งแรงของตัวเองมาตั้งแต่เด็กเนาะว่า ถ้าเราแข็งแรงเรามักจะไม่ค่อยเป็นอะไร แต่ทำไมมันถึงเสื่อมลงได้ มันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรม การรับประทานอาหารนะ การใส่ใจให้เวลาตัวเองนะคะ สภาพจิตใจ เนาะ การจูนข้างในนะคะ ถ้าสมมุติเราสามารถดูแลตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราคุยกับตัวเองนะคะ แล้วก็ปรับจูนสภาพจิตใจ มันก็จะทำให้ระบบข้างในฮอร์โมนอะไรต่างๆ มันทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองนะคะ เรื่องถัดมาก็คือเรื่องเรื่องอาหารนะคะ ถ้าเราดูแลอาหารการกินที่ดี ทานอาหารที่หลากหลายเนาะ มันก็จะทำให้เรา เอ่อเจ็บป่วยได้ยากขึ้นนะคะ เราก็พยายามหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารแปรรูปเนาะ อาหารสำเร็จรูป การทานอาหารซ้ำๆนะคะ ซึ่งยุคสมัยนี้ก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปซะเยอะเนาะ เราก็ต้องพยายามรับประทานอาหารสด อาหารใหม่ที่ปรุงสุกนะคะ พยายามอย่าทานอาหารเก่าข้ามวันอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คุณค่าทางสารอาหารมันลดลงด้วยเนาะ ตรงนี้ก็ฝากไว้นะคะ ก็ เดี๋ยวติดตามวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะคะ เดี๋ยวหมอก็จะเอาข้อมูลดีๆทางศาสตร์การแพทย์แผนไทยมาฝากไว้เป็นความรู้เนาะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เวลา พูดคุยมีจำกัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าติดภารกิจในการตรวจคนไข้เนาะ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะคะ ช่อง TikTok เราก็จะไลฟ์ทุกวันอังคาร สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะคะ ทางช่อง Doctor Pang หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ถ้าใครดูย้อนหลังก็สามารถดูได้ทาง Facebook benchaarokaya คลินิกนะคะ แล้วก็ ทางช่อง YouTube Doctor Pang Piramon นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันวันอังคารหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ